ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันแปดร้อยสิบเจ็ด จื้อเฉิงกรุ๊ปเป็นองค์กรชั้นนำที่มีชื่อเสียงมากที่ยูนนานตอนใต้ แต่เนื่องจากเป็นอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจง ดังนั้น คนที่อยู่นอกวงการชาจึงรู้จักไม่มากนัก แน่นอนว่าซูจืออยู่ไม่เคยได้ยินชื่อจื้อเฉิงกรุ๊ปมาก่อน แต่รูปแบบการทำงานของเธอมีประสิทธิภาพและตรงประเด็นอยู่เสมอมา ไม่มีพฤติกรรมเฉื่อยชาผลัดวันประกันพรุ่งดังนั้นเธอที่อยู่ปลายสายของโทรศัพท์อีกด้าน จึงรีบหยิบปากกาและกระดาษที่วางบนโต๊ะมาจดรายละเอียด พูดว่า ได้คุณเย่ ไม่ทราบว่าคุณต้องการให้ฉันช่วยเหลืออย่างไร เย่เฉินกล่าวว่า ฉันคิดจะให้คุณใช้ชื่อตระกูลซูไปพูดคุยอย่างตรงไปตรงมากับเจ้านายของพวกเขา หากอีกฝ่ายสงสัยว่าคุณที่เป็นถึงคุณหนูใหญ่ ผู้นำตระกูลที่มีชื่อเสียงโด่งดังชั้นแนวหน้าอย่างตระกูลซู เหตุใดจึงมีความสนใจบริษัทชาเล็กๆของพวกเขา คุณสามารถบอกพวกเขาได้ว่า ปู่ของคุณที่อยู่มาดากัสการ์ชอบดื่มชาของพวกเขามาก ดังนั้นคุณจึงคิดที่จะซื้อบริษัทนี้ พูดง่ายๆก็คือ ให้คุณใช้น้ำเสียงท่าทีของคนมีเงินที่เอาแต่ใจตัวเองผู้หนึ่ง มีความต้องการของชิ้นหนึ่งให้ได้ก็น่าจะเพียงพอแล้วโอเค สูจืออยู่ตกลงรับคำโดยไม่แสดงความลังเลแม้แต่น้อย พูดว่า คุณเย่ โปรดให้เวลาฉันสิบนาที ก่อนอื่นฉันต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์พื้นฐานทั่วไปของบริษัทนี้โดยสังเขป จากนั้นจึงค่อยพูดคุยร่วมกับคุณเพื่อกำหนดแผนการเข้าซื้อกิจการ เย่เฉินกล่าวว่า ได้ ฉันจะรอฟังข่าวจากคุณหลังจากซูจืออยู่วางสายโทรศัพท์ เธอค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับจื้อเฉิงกรุ๊ปจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ทันที เมื่อรวบรวมข้อมูลที่คิดว่าเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจได้มากพอสมควร หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เธอค่อยโทรศัพท์ติดต่อกลับไปหาเย่เฉิน เย่เฉินรับโทรศัพท์ของเธอถามว่า คุณหนูซู คุณคิดอย่างไร ซูจืออยู่พูดด้วยความเคารพ คุณเย่ฉันเพิ่งได้ตรวจสอบสถานการณ์คร่าวๆของพวกเขา บริษัทแห่งนี้เป็นองค์กรร่วมหุ้นของเอกชน เจ้านายผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดคือผู้ก่อตั้งบริษัทแห่งนี้ ชื่อว่าหลูจื้อเฉิง เดิมที่เป็นเพียงองค์กรวิสาหกิจขนาดเล็กที่มีเจ้าของเพียงคนเดียว แต่หลังจากมีนโยบายเศรษฐกิจแบบเปิดเกิดขึ้นในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ธุรกิจชาของพวกเขามีความก้าวหน้าอย่างมากค่อยๆพัฒนาบริษัทชาแห่งนี้ให้เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ติดอันดับหนึ่งในห้าบริษัทชาภาคใต้ของมณฑลยูนนาน จื้อเฉิงกรุ๊ปเสร็จสิ้นการปฏิรูปการถือหุ้นเมื่อ สิบ ปีก่อน ในเวลานั้น บริษัทวางแผนที่จะทำ ไอ พี โอ เพื่อเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์บนกระดานหลัก แต่เนื่องจากขนาดของผลกำไรและผลกำไรที่ไม่สม่ำเสมอแน่นอน แม้ว่าคณะกรรมการกำกับตลาดหลักทรัพย์ของจีนยอมรับแนวทางการเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ แต่สุดท้ายยังคงไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ต้องประสบกับความล้มเหลวไม่อาจดำเนินการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้ ไม่กี่ปีที่ผ่านมา พวกเขากัดฟันพยายามเข้าร่วมตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนตราสารทุนแห่งชาติ แต่เนื่องจากการประเมินมูลค่าของบริษัทต่ำเกินไป สภาพคล่องไม่ดี อีกทั้งเป้าหมายทางการเงินต่ำกว่าที่คาดไว้ พวกเขาต้องถอนตัวจากตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนตราสารทุนแห่งชาติอีกครั้ง บทที่ ห้าพันแปดร้อยสิบแปด เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ สูจืออยู่หยุดไปชั่วขณะ จากนั้นพูดต่อว่า ตอนนี้ฉันตรวจสอบได้พอสมควร จากกราฟมูลค่าการตลาดที่ส่งให้ตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนตราสารทุนแห่งชาติในเวลานั้น มีมูลค่าการตลาดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้าน แต่รายงานทางการเงินของพวกเขาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่เป็นที่น่าพอใจ ผลกระทบจากความนิยมของชาที่ลดลงอย่างรุนแรงของตลาดชา ส่งผลต่อกำไรของพวกเขา การลดลงของการผลิตชา หรือการเก็บเกี่ยวที่ชะงักงันล่าช้า ล้วนส่งผลต่อกำไรของพวกเขา สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นธรรมดาที่ทำให้มูลค่าการตลาดได้รับผลกระทบเช่นกัน นอกจากนี้ ในแวดวงอุตสาหกรรมของพวกเขา ยังมีองค์กรชั้นนำในท้องถิ่นของยูนนานตอนใต้อย่างจื้ออี้กรุ๊ป กลุ่มบริษัทนี้ถือได้ว่าเป็นจุดสูงสุดในอุตสาหกรรมนี้ แต่ถึงกระนั้น ผลกำไรจากการลงทุนของพวกเขายังไม่น่าพึงพอใจ แม้ว่าภายนอกจะรายงานว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง แต่มูลค่าตลาดที่ค่อนข้างร้อนแรงในช่วงแรก ตอนนี้เมื่อตลาดอยู่ในขาลง มูลค่าการตลาดนั้นยังไม่ถึง สองพัน ล้าน ดังนั้น ผลตอบแทนจากการลงทุนในอุตสาหกรรมชาไม่ดีเท่าที่ควร เมื่อพูดถึงจื้อเฉิงกรุ๊ป แม้ว่าพวกเขาจะสามารถทำกำไรแต่ละปีอย่างน้อย สิบ ล้าน แต่เงินจำนวนนี้เป็นเพียงเล็กน้อยเมื่อคิดที่จะจดทะเบียนเข้าตลาดทุน เมื่อพิจารณาจากความพยายามที่ต้องการจะออก ไอ พี โอ อีกครั้งคงไม่ประสบผลสำเร็จ ต้องล้มเหลวอีกครั้ง หลู่จื้อเฉิงต้องการเม็ดเงินจากการออก ไอ พี โอ แต่เมื่อผลกำไรและมูลค่าการตลาดมีเพียงเท่านี้ เขาคงต้องผิดหวังแน่นอน เมื่อไม่อาจเข้าตลาดทุนได้ ในแต่ละปี หลู่จื้อเฉิงทำได้เพียงคงสภาพของกลุ่มบริษัทให้ดำเนินต่อไปในลักษณะนี้ สามารถทำผลกำไรขั้นต่ำได้ปีละสิบล้าน แต่ในความเป็นจริง กำไรที่ตกอยู่ในมือของเขาน้อยกว่าสิบล้าน ดังนั้นความฝันที่จะเข้าตลาดทุนด้วยมูลค่าการตลาดเพียงไม่กี่ร้อยล้าน คาดว่าไม่มีความหวังใดๆ เย่เฉินคิดไม่ถึงว่า สูจืออยู่ใช้เวลาเพียงสิบนาทีในการแยกแยะและสรุปข้อมูลจำนวนมากอย่างมีประสิทธิภาพ ภายในใจของเขานับถือความเฉียบคมทางธุรกิจ ความสามารถในการตัดสินใจ และความสามารถในการดำเนินงานทางธุรกิจของผู้หญิงคนนี้อย่างยิ่ง เขาเอ่ยปากถามซูจืออยู่ว่า จากมุมมองของคุณหนูซู หากคิดต้องการซื้อกลุ่มบริษัทนี้ ควรจะซื้อได้ในราคาเท่าไหร่ ซูจืออยู่ตอบว่า คุณเย่ จากข้อมูลที่ฉันสามารถหาได้จนถึงตอนนี้ เจ้าของผู้ถือหุ้นรายใหญ่หลูจื้อเฉิง มีสัดส่วนการถือหุ้นที่เปิดเผยต่อสาธารณะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่จากโครงสร้างการถือหุ้นและการถือครองสิทธิอื่น เมื่อทำการคำนวณโดยรวม น่าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นสัดส่วนของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ หากคุณต้องการซื้อจื้อเฉิงกรุ๊ปจริง ขอเพียงทำให้หลูจื้อเฉิงพยักหน้าเห็นด้วย แค่นี้ก็ประสบความสำเร็จแล้ว ขณะที่พูดเช่นนี้ซูจืออยู่วิเคราะห์ให้เย่เฉินฟังต่อว่า เมื่อตัดสินจากสถานการณ์รายได้ปัจจุบันของหลูจื้อเฉิง ถ้าเขายังยึดติดกับธุรกิจนี้ต่อไป หากโชคดีอย่างมาก เขาจะมีรายได้ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านหยวนต่อปี แต่หากโชคร้าย ตลอดทั้งปีเขาอาจไม่ได้กำไรแม้แต่หยวนเดียว จนถึงขั้นอาจจะต้องขาดทุนด้วยซ้ำ มองไปในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า อย่างมากที่สุด มูลค่าการตลาดสุทธิรวมที่เขาจะได้รับจากจื้อเฉิงกรุ๊ปไม่น่าจะเกิน หกร้อย ล้าน หากเราส่งข้อเสนอให้เขา เพื่อความมั่นใจได้ว่าไม่ต้องเดิมพัน ไม่ต้องใช้เวลารอคอย ไม่ต้องให้เขาต่อรองราคา เมื่อคำนึงถึงว่าเขาสามารถเก็บเกี่ยวได้มากกว่า หกร้อย ล้านในคราวเดียว ไม่จำเป็นต้องรอถึง ยี่สิบ ปี คาดว่าไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธการซื้อกิจการของเรา หกร้อย ล้านเมื่อคำนวณจากสัดส่วนการถือหุ้นของเขา ซึ่งเท่ากับ เจ็ดสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น มูลค่าโดยรวมของจื้อเฉิงกรุ๊ปน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านเท่านั้น แต่สุดท้ายแน่นอนว่าราคาอาจจะสูงหรือต่ำกว่านี้ นี้ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์เฉพาะในการพูดคุยกับหลูจื้อเฉิง เราสามารถที่จะวิเคราะห์สภาวะทางจิตใจของเขาในปัจจุบันผ่านการสื่อสาร รวมทั้งความคาดหวังทางจิตวิทยา หากต้องการให้เขาตอบตกลงทันทีไม่มีข้อต่อรองใดๆ ฉันคิดว่าให้ตั้งราคาที่ แปดร้อย ล้าน แต่ฉันเสนอว่าให้ตั้งราคาที่ หกร้อย ล้านเป็นราคาเริ่มต้นพูดคุยกับเขา และควรจะซื้อกลุ่มบริษัทนี้ได้ในช่วงราคาระหว่าง เจ็ดร้อย ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้าน เย่เฉินถามเธอว่า คุณแน่ใจหรือ แน่นอน ซูจืออยู่พูดออกมาด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม ผู้ประกอบการเก่าแก่อย่างหลูจื้อเฉิง เขามีส่วนร่วมในการประกอบธุรกิจอย่างแท้จริงมานานหลายทศวรรษ แม้ว่าขนาดของอุตสาหกรรมนี้จะมองดูใหญ่โต แต่เงินแต่ละหยวนหามาได้อย่างยากลำบาก คนแบบเขาไม่มีโอกาสร่ำรวยจากธุรกิจนี้ในชั่วข้ามคืน เขาต้องการนำบริษัทเข้าตลาดทุนแต่ไม่ประสบผลสำเร็จ เขาหมดสิ้นหวังที่จะร่ำรวยในชั่วข้ามคืนไปนานแล้ว คนผู้นี้เป็นผู้ที่ต้องการรับประทานให้อิ่มหนำสำราญแต่ไม่มีโอกาส และเขาคงไม่คาดคิดว่าจะมีผู้เสนออาหารรสเลิศจานใหญ่ให้แก่เขาในคราวเดียว เขาสามารถถอนตัวอย่างราบรื่นจากธุรกิจ ไปใช้ชีวิตหลังเกษียณพร้อมเงินก้อนโต ทำไมเขาจะไม่ต้องการ ยิ่งไปกว่านั้น เขาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่มีอำนาจเต็มโดยสมบูรณ์ ดังนั้น การซื้อขายจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับเขาเพียงคนเดียว ฉันเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่น่ามีปัญหาแต่อย่างใด เย่เฉินรู้สึกพอใจมาก พูดกับเธอว่า ตอนนี้ฉันอยู่ที่ผู่เออร์ คุณคิดว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการจัดการปัญหานี้ให้เรียบร้อย หากจัดการได้เร็วฉันสามารถรอคุณได้อีกสองวัน แต่ถ้าคิดว่าต้องใช้เวลาจัดการอีกสักระยะหนึ่ง ฉันจะไปทำธุระที่อื่นก่อน และจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหลังจากคุณจัดการเสร็จเรียบร้อย สูจืออยู่เหลือบมองดูเวลาพูดว่า ที่นี่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว แต่คุณอยู่ที่ผู่เออร์ คงมีเวลาอีกไม่น้อยกว่าหนึ่งชั่วโมงกว่าพระอาทิตย์จะตกดิน หากเรื่องราวทุกอย่างดำเนินไปด้วยดีตามที่คาดไว้ ฉันน่าจะทำให้เขาพยักหน้าเห็นด้วยได้ก่อนพระอาทิตย์ตกดินที่ฝั่งคุณ เมื่อถึงตอนนั้น ฉันจะจ่ายเงินวางมัดจำให้เขาทันทีหนึ่งร้อยล้านหยวน และจะส่งทีมทนายความไปดำเนินการตามขั้นตอนการถ่ายโอนแลกเปลี่ยนกับเขาได้ภายในชั่วข้ามคืน หนึ่งชั่วโมง เมื่อเย่เฉินได้ยินคำตอบนี้ เขาพูดด้วยรอยยิ้ม ตกลง ฉันจะรอฟังข่าวของคุณที่นี่ เมื่อเขาพยักหน้าเห็นด้วยและคุณชำระเงินค่ามัดจำเรียบร้อย บอกเขาว่าคุณจะส่งที่ปรึกษาสองคนไปตรวจสอบสถานที่ผลิตชาของเขาที่ภูเขาจื้อเฉิง ให้เขาแจ้งผู้รับผิดชอบที่นั่นเตรียมการต้อนรับ